สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไม่มีวิดีโอมาให้ดูนะคะ มีภาพมาให้ดูประกอบนะคะโป๊ดไปดูช่องของน้องคนหนึ่งนะคะ เขาไปอยู่ที่ประเทศจำประเทศไม่ได้ <laughs> สามีว่าที่สามีต้องเรียกว่าว่าที่สามีก่อนแต่งงานนะคะ เขาไปดูใจกันเหมือนกับไม่ได้อยู่ใจสิ คือลองอยู่กันก่อนนะคะ เขาใช้ชื่อว่าบันทึกรักบันทึกไลฟ์นะคะ น้องเขาก็ไปเที่ยวที่นี่ที่นู่นแล้วก็มีไปเดินเที่ยวริมทะเลในฤดูหนาว ในฤดูหนาวของต่างประเทศนี่หนาวมากนะคะโป๊ดดูแล้วโป๊ดนึกถึงกิจกรรมหนึ่งนะคะ เมื่อปี 2010 เดือนมีนา ไม่ได้มีความจำแม่นแต่อย่างใดนะ ไปดูบันทึกมา เพราะว่าโป๊ดมีรูปเยอะก่อนนี้ถ่ายรูปเยอะกว่าวิดีโอ เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องเอามาให้ใครดูไง <laughs> ก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ซะเยอะนะคะ เขาเรียกว่า Polar Bear Plunge Polar Bear Plunge เนี่ยบไม่รู้จักหรอก โดยแรกเริ่มแล้วเนี่ยนะ กลุ่มของเพื่อนของน้องด็อกเตอร์ที่สนิทกันนะคะ เขาก็เป็นนักศึกษาเป็นเรียนปริญญาเอกเป็นมหาวิทยาลัยใกล้ๆบ้านโบ๊ทนี่แหละ เขาก็จะไปกัน แล้วน้องก็มาชวนพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไปไหมอ่ะเพราะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรอ่ะโบ๊ทอยากรู้อยากเห็นก็ไปตามเข้าไป รู้จักเพื่อนแค่สองคนคือด็อกเตอร์สองคนด็อกเตอร์คนไทย อันนี้เป็นเพื่อนโบ๊ทกับด็อกเตอร์ที่เป็นเพื่อนของด็อกเตอร์อีกทีหนึ่งเป็นคนไต้หวัน ก็ไปไปมาๆก็สนิทกันด้วยนะณตอนนั้นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆเขาอีกกลุ่มใหญ่เลยก็ขับรถต่างคนต่างไปหลายคันเลยอะ่ะ มีบ้านของน้องฝรั่งคนหนึ่งเขาเคยมาจ้างโบ๊ทถ่ายรูปด้วยนะ เขาอยู่ที่ริมทะเลเลยเป็นบ้านพ่อแม่เขาแหละ ก็ไปถึงริมทะเลโอ้โห มีคนเยอะมากอะคุณโบ๊ทนี่นะเฮ้ยอะไรอะเขาทำอะไรกันโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ เป็นเหมือนกับประเพณีหนึ่งที่ก่อนจะหมดหนาวเนี่ย ผู้คนก็จะมาใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่กันเลยจ้า ผู้ชายก็กางเกงว่ายน้ำแล้วก็วิ่งลงน้ำกันแป๊บหนึ่งโป๊ดไปดูข้อมูลมาคำว่า plunge แปลว่า jump ก็คือแปลว่ากระโดดลงไปในน้ำแป๊บเดียวไม่นานแป๊บเดียวนะคะคำว่า plunge คือแป๊บเดียวนะคะโป๊ดไปดูในวิกิพีเดียมานะคะ มีหลาย ๆ ประเทศเหมือนกันนะ ที่เขามีพิธีนี้นะโป๊ดเรียกเป็นพิธีแล้วกันอ่ะประเพณีดีกว่าเป็นประเพณีเหมือนแบบประเพณีสงกรานต์บ้านเราอย่างงี้ อันนี้เป็นประเพณีกระโดดลงน้ำในฤดูหนาวแป๊บหนึ่งนะคะ เขามีอยู่ประเทศหนึ่งที่เบอร์มิวดาโป๊ดเคยไปเกาะเบอร์มิวดามาแล้ว ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอไปดูนะ เกาะเบอร์มิวดาน้ำใสสวย ทุกคนเขาจะจับมือกันแล้วก็กระโดดบนสะพานลงน้ำนะคะ แล้วก็มีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ถ้าโบทจำผิดโบทขอโทษนะโบทลืมอะไรแลนด์ๆนี่แหละ แล้วก็มีประเทศเกาหลี เกาหลีใต้ แล้วก็มี ประเทศอังกฤษ แล้วก็มีประเทศอะไรอีก 2-3 ประเทศนี่แหละ คุณไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เรียกว่า Polar Bear Plunge ตอนโบ๊ทไปกับน้องๆเขานะโบ๊ทไม่ได้ตั้งใจจะลงน้ำแต่โบ๊ทก็เอาชุดว่ายน้ำชุดบิกินี่ไปเผื่อเปลี่ยนใจไง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกแล้วมันเป็นเหมือนกับประสบการณ์ครั้งหนึ่งพอไปถึงเนี่ยผู้คนก็เต็มหาดไปหมดเลย แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำเตรียมพร้อมเลยนะ แล้วก็ยังไม่ลงกันนะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วเขาก็จะบอกว่าจะ เริ่มประกาศให้ลงกันตอนกี่โมง แล้วทุกคนก็วิ่งลงไปพร้อมกัน ตอนนั้นจำได้ว่าเขาเริ่มตอน6 โมงเย็นโป๊ดอะไปเห็นแล้ว เฮ้ย น่าสนุกว่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตว่ะอะอยากรู้น้องๆเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันไปโป๊ดก็โอเคโป๊ดใส่ชุดว่ายน้ำมาเอาเตรียมมาด้วยนะจะใส่เสื้อไว้ข้างในแล้วนะแต่กางเกง เอ๊ะจำไม่ได้ <laughs> รู้แต่ว่าเปลี่ยนกันริมหาดเลยอะพอทางหาดเขาประกาศอ่ะลงได้เลยนะ ทุกคนก็วิ่งไปก็วิ่งไป ตอนแรกตั้งใจว่าวิ่งไปนะ จะไปจุ่มทั้งตัวเลยนะ โอ้โห น้ำมันเย็นแบบติดลบอะคุณ มันเย็นมาก <laughs> แล้วอากาศก็หนาวมากนะ ก็วิ่งวิ่งลงไปแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วคือถ้าไม่รีบจุ่มมันก็จะยิ่งหนาวก็เลย วิ่งลงไปแช่น้ำแล้วก็นับ1 2 3ปุ๋งแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาห่มผ้าเลยอะ <laughs> สนุกดีอะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ประเทศที่คุณอยู่นะ แล้วก็ติดทะเลอะก็ลองหาดูนะว่ามีแบบนี้ไหมนะคะ เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีแล้วก็จดจำนะคะ เอาไว้คุยให้รุ่นลูกรุ่นหลานคุยให้คนอื่นๆฟังได้ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ มีวิดีโอที่ไปเที่ยวเกาะเบอร์มิวดา มีวิดีโอที่ไปเที่ยวทะเลฟลอริดา วิดีโอที่ไปเที่ยวทะเลนิวเจอร์ซีย์แอตแลนติกซิตี้ โอเชียนซิตี้ แล้วก็มีวิดีโอที่ไปเขาดาวริมทะเลหนาวๆนะคะ ไปดูกันนะจ๊ะ รวมถึงวิดีโออื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังป้าโอนะจ๊ะ ขอให้มีความสุข บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ